วันที่ 26 มิถุนายน 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลา สตูล ได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมี นายประสิทธิ์ หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลา สตูล เป็นประธานในพิธีเปิด ดังนี้ 1. กิจกรรม Big Cleaning Day โดยทำกิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ ทำความสะอาดบริเวณด้านในและด้านนอกอาคารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลา สตูล 2. กิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน ประจำปี พุทธศักราช 2567 โดยเชิญชวนบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลา สตูล ร่วมปลุกกระแสแสดงพลังต่อต้านยาเสพติด ด้วยการสวมเสื้อเหลือง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ภายใต้กรอบแนวคิดและคำขวัญ รวมพลังไทย สร้างครอบครัว ชุมชนอุ่นใจ พ้นภัยยาเสพติด เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา มหาราชา 3. กิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติ พุทธศักราช 2567 โดยกำหนดจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้บริเวณรอบอาคารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลา สตูล
การจัดทำโครงการในครั้งนี้เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมพลังต่อต้านยาเสพติด และได้ปรับปรุงภูมิทัศน์รอบบริเวณอาคารให้สวยงามอีกด้วย